สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ารินจะพามาทำต้มยำไข่เจียวกันนะคะบางทีเจียวไข่ทำแบบนั้นก็เบื่อป้ารินก็เลยมาดัดแปลงไอ้เรื่องป้ารินชอบแปลง <laughs> แปลงเป็นไข่เจียวต้มยำนะคะนี่ค่ะ ประกอบไปด้วยนี่เลยนะคะ ไข่ถ้าเราทานกันเองเนี่ยประมาณสักสี่ฟองก็พอนะคะ ไข่สี่ฟอง แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดข่านะคะ แล้วก็หอมแดงทุบให้แตกๆเนี่ยนะคะ แล้วก็มีรสดีกับผงชูรสนะสองอย่างนะหนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำมะนาวพริกเมื่อกี้ปริงบุกไปแล้ว แล้วก็น้ำปลา แล้วก็นี่ผักชีฝรั่งกับผักชีไทยนะคะ เดี๋ยวเราก่อนอื่นเรามาต่อยไข่กันก่อนนะคะ ต่อยไข่แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปเจียวกันฮะ ปึ๊บเลย ต่อยไข่ก่อน สี่ฟองแล้วนะคะ เราทำแค่สี่ฟองก็พอทานกันในครอบครัว เราก็เตรียมเจียวอะค่ะ แต่ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ เอาจืดๆอย่างนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำต้มยำ มันก็จะมีเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะ เอาน้ำตรงนั้นเป็นรสชาติ ตรงนี้ไม่ต้องเลยค่ะ เป็นไข่เจียวธรรมดา นี่นะคะ ตีได้ระดับนี้แล้วเราก็จะไปเจียวกันนะคะ ไปค่ะ ไปเจียวไข่นะคะ เอาค่ะ ฟันขึ้นเราก็ใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมัน อย่างนี้เลย เอาตามที่ชอบเลยนะคะ จะกรอบก็ได้ จะนุ่มก็ได้ ตาม ตามที่เราต้องการ ร้อนแล้วนะคะ กระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็จะทอดเลยค่ะ นี่เลย เอาตามชอบนะคะ จะกรอบแค่ไหนก็เอา กลับสักหนึ่งทีก่อนนะคะ หนึ่งสองสามปุ๊บ นี่สีสวยไหมคะ นี่เลยเราจะไปต้มยำกัน กลับอีกทีนะคะ กลับว่าเราจะเอาสี ขนาดไหนอะค่ะ นี่นะนี่ป้าลินจะเอาสีอย่างเงี้ย เนี่ย ให้เหลืองแบบนี้เลยนะคะ คล้ายๆจะกรอบค่ะ นี่เลยเดี๋ยวพอข้างนู้นก็เสร็จ ใช้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะตักออกนะคะ เรายังไม่ปิดไฟนะคะ เราจะให้น้ำมันโดนความร้อนจากกระทะเนี่ย ให้น้ำมันลงมา เดี๋ยวเราก็ จะให้เนี่ย ให้น้ำมันมันออกเยอะๆนะคะ เราไม่เอาน้ำมัน เราปิดกระทะร้อนๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ปิดไฟได้ เราเจียวไข่เสร็จแล้วเราก็จะมาตั้งน้ำนะคะ แล้วก็ใส่อย่างนี้เลยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หอมแดง ใส่ไปในขณะที่น้ำยังไม่ร้อนนะคะ เขาบอกว่า น้ำที่ยังไม่ร้อนเนี่ย ถ้าเราเอาเครื่อง สมุนไพรใส่เนี่ย ความร้อนของ ความร้อนจะกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งสมุนไพรอะค่ะออกมานะคะ เนี่ยทำแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้ร้อน นะคะเมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เนี่ยสมุนไพรเราออกแล้วนะคะ เราก็เติมเลยค่ะ น้ำปลาสอง ช้อน น้ำมะนาวสามช้อน น้ำมะนาวต้องมากกว่าน้ำปลาหนึ่งนะคะ รสดีกับผงรสสองอย่างหนึ่งช้อนชา แล้วเราก็คนดูนะคะ คนดู เราชิมเลยนะคะ เราใส่ทุกอย่างไปแล้วเราชิมเลยค่ะ ปริงขอน้ำปลาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พอดีแล้วค่ะ ใส่พริกเลยนะคะปึ๊บ ใส่ไข่เลยค่ะ ไข่เมื่อกี้ที่ที่เราขึ้นมานะคะ ก็ตะไคร้ตัดนะปลาลินตัดเป็นเนี่ยใส่เลยแต่เป็นท่อนๆๆนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักชีสองอย่าง ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟเลย ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะตักไปทานกันแล้วนะคะ นี่ต้มยำไข่ เสร็จแล้วนะคะ ต้มยำไข่เจียวของมาริน มาทานด้วยกันนะคะ เย็นนี้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ